มาครับแก้มือกันหน่อยดีกว่าสักเกมหนึ่งโอ้ยอืมโหกูกูจะพูดว่าแก้มือกูขอถอนคำพูดชิบหายกูตกโอ้ย เวนเอ้ยสวยชิบหายไอ้บ้าเข้าเข้าเข้า เก็บไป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 วิ่ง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 ปืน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 เขียวก็ได้เอามามามา โอ้ยโอ้ยโหแม่งเอ้ยมึงอะไรเนี่ย เฮ้ย แก้มือนี่หรือแก้มือมันไม่เห็นจะแก้มือตรงไหนนี่มัน นี่มันมัดมือกูชัดๆโอ้โหเพื่อนกูก็น็อกเพื่อนกูตาย โอ้โหบอกจะแก้มือ สภาพอย่างนี้แล้วเหรอเรียกเรียกว่าแก้มือนั่นไงไปอีกหนึ่งครับ เรียบร้อยครับแตกสองแตกสามแตกสี่ไอ้เบอร์หนึ่งว่าไง รอเบอร์หนึ่งอย่างเดียวตอนนี้ไม่สนอะไรแล้ว ชิบหายเอ้ยโคตรซวยเลยเวน โอ้โหเฮ้ยมันยิงกันข้างล่างกูเลยเหรอ ตอนนี้รอเบอร์หนึ่งอย่างเดียวอะถ้าเบอร์หนึ่งรอด ผมก็มีสิทธิ์รอดแต่ถ้าเบอร์หนึ่งแพ้ ก็เรียบร้อยไปเรียบกูกูไม่กูไม่รอดละ เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม พับจี พี ซี กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เรากำลังโดดร่มอยู่นะครับดูเหมือนว่าด้านล่างนี้จะมีคนอยู่ด้วยฮะ เพื่อเราจะลงตรงที่เดียวกับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมลงไปแล้วผมโดนโดนโดนไอไอหมอนั่นที่มันลงไปก่อนผมยิงแล้วก็ ผมจะด่าเพื่อนในทีมให้เพื่อนมึงจะหนีกูไปไหนช่วยกูด้วยมันอยู่ตรงนี้ ไอ้เพื่อนได้โปรดชิบหายแล้วเพื่อนมันไปหมดแล้ว ตายห่าแล้วท่านผู้ชมเพื่อนแม่งหนีผมไปหมดแล้วกูตายแน่นอนรับประกันเลย แล้วมันไม่กลับไม่กลับมารับผมด้วยอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย เมื่อกี้มีคนโดดหน้าต่างด้วยครับเสียงดังเป้งเลยอ่ะ เวรแล้วครับผมบอกเลยว่าผมโคตรซวยเลยครับตอนนี้ ผมโคตรซวยสุดๆเลยครับ ผมว่านะ เย้ยกูตกใจมันยิงกันแล้วนั่นน่ะ เวรเอ้ย เวรละ ผมคงต้องผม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 คงต้อง คงต้องทำอย่างนี้ละผมต้องแอบละ ไม่งั้นผมไม่รอดอ่ะ บอกตรงเลย ไม่มีมันไม่เห็นมันไม่เห็นกู ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก วิธีนี้ได้ผลวิธีนี้ได้ผลท่านผู้ชมมันไม่เห็นกู เฮ้ยเฮ้ย แล้วประเด็นก็คือผมไม่มีปืนไง ผมไม่มีปืนแล้วผมจะทำอะไรได้อะผมทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนแม่งไปนู่นหมดแล้วแม่งไปสเตเดียมกันไอเวแล้วแม่งไม่รอกูมึงไม่คิดจะขับรถมารับกูด้วยซ้ำอ่ะโธ่เอ้ย ดูครับแม่งยิงกันใหญ่เลยครับ คือถ้าเราออกไปเราตายแน่ฮะ มีเสียงรถด้วยฮะ ทำไมมันสถานการณ์มันชุกชุมอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามัน ชิบหายมึงจอดตรงนี้นี่นะ เวรละแล้วกูจะออกจากที่นี่ยังไงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย help me help me ต้องการกำลังเสริม ต้องการกำลังเสริมช่วยด้วย ท่านผู้ชมว่า ผมจะ ออกไปจากที่นี่ได้ปะ ผมจะ ผมจะย่องได้ปะ ชิบหายเอ้ย โคตรเสี่ยงอันตรายอ่ะ ค่อยๆเนียนไปดีกว่า ผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนบ้างคือผมไม่มีปืนผมตอบโต้อะไรไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะค่อยๆคานตรงนี้ไปนะฮะ ไม่น่าจะมีคนสนใจเรามั้งถ้าเราถ้าเราไม่เด่นพอนะครับ ผมจะพยายามไปเรื่อยๆให้ได้ท่านผู้ชมผมสัญญา แต่ถ้าไม่ได้ก็เตรียมเริ่มเกมใหม่ครับเพื่อนแม่งไม่ช่วยกูมึงจำไว้เลยนะเพื่อน คือแบบเราโดนดักหมดเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวา อาวุธก็ไม่มีอ่ะจะให้สู้ยังไงอ่ะ นั่นน่ะเพื่อนตายกันแล้วน่ะ เรียบร้อยน่ะตายไปหนึ่งแล้วน่ะเบอร์สองน่ะ นี่คือยุทธวิธี หมอบคาน เพื่อเอาตัวรอด ผมว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเราน่าจะเริ่มวิ่งได้ละ คงไม่มีคนสนใจแล้วมั้ง วิ่งเลยดีกว่าอย่าอยู่เลยดีกว่าวิ่ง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 ถ้าเกิดมันมีสโคปยิงสไนมาก็เตรียมตัวตายได้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ม็อบ ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าดูทรงแล้วเพื่อนเราก็ รอแลอยู่เหมือนกันว่ามันมันเริ่มโดนยิงกันแล้วอ่ะ แต่ไอ้บ้านข้างหน้านี่จะมีคนปะวะเฮ้ยเพื่อนเราน็อกแล้วด้วยเอาตายแล้วด้วย ชิหายแล้วครับ ผมบอกเลยชิหายแล้วท่านผู้ชมเวรละอย่าบอกนะจะเหลือกูคนเดียวอ่ะนี่ยุทธวิธีเอาตัวรอดแบบผมนี่มันใช้ได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่มีของเลยโอ้แล้วมันมันมีคนเก็บไปแล้วด้วยไงเปิดประตูทิ้งไว้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมเดินไปแล้วบ้ากับคนก็เรียบร้อยครับดอง นั่นไงเพื่อน นั่นไงแล้วแม่งออกเกมแล้วด้วยมันเหมือนมึงรู้อะว่ากูแบบว่ากูแบบช่วยอะไรไม่ได้อะซึ่งก็ใช่ก็มึงไม่ช่วยกูก่อนไอ้เวไอ้เวไอ้ ไอ้เวนเออกูลิ้นพันแล้วเนี่ย เออแต่อย่างน้อยผมก็ได้ปืนละ ผมจะลองสู้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อว่ามันจะฟลุกนะฮะเผื่อมันจะฟลุกบ้างนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดจักรยานหน่อยแล้วกันผมเก็บจักรยานมา เฮ้ย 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 อ๋ออ๋อมันไปทางนู้นโอเค ขับตามแม่งเลยดีกว่าเอาดิเอามึงมาดินี่กูมีปืนพกด้วยเอาดิอะ ดูดิระหว่างจักรยานกับรถใหญ่เนี่ยใครมันจะชนะเอาดิ ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วด้วย เราต้องรีบไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามัวแต่ช้าเนี่ยเราจะโดนวงบีบตายห่าเดี๋ยวเราตรงไปตรงนี้เลยนะ เราจะต้องเข้าป่าละเมาะข้างหน้านั่นนะฮะ ไม่เดี๋ยวมันจะเป็นป่าไผ่นะ เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเริ่มเข้าไปบวกแล้วนะ ผมจะแบบว่าใส่เลยนะฮะต่อให้ผมมีคนเดียวผมก็จะสู้นะครับ อุ้ย แม่งเอาแล้ว มึงเล่นกูแล้ว มึงเล่นกูแล้ว เวรเอ้ย ปาเลยระเบิดควัน จังหวะนี้เปลี่ยนเกาะมา กินยาให้เรียบร้อย เตรียมบวก พันยาก่อน รอแป๊บ มันเริ่มแล้วมหกรรมการปะทะได้เริ่มขึ้นแล้ว หลังจากนี้ น่าจะตึงแล้วท่านผู้ชม หลังจากที่เราหย่อนมานาน เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่รู้ครับเราอย่าไปเราอย่าเพิ่งไปยุ่งเลย เฮ้ยเจอเกาะสามวะท่านผู้ชมเอาเรื่องวะ แต่ว่าเราจะได้ใช้เปล่าอีกเรื่องนะ เฮ้ยได้ยินเสียง จากทางไหนสักทางหนึ่ง น่าจะจากด้านบนนะฮะ มันน่าจะมาจากข้างบนเลยนะ หรือไม่ก็จากทางนั้น ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนตอนนี้ เราข้อมูลน้อยมากเอ้ยนั่นไงนั่นไง มันโดดร่มลงมา เจอแล้ว ถ้ามึงวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มึงเสร็จกูแน่แต่ว่า ปืนเรามันจะยิงถึงไหมวะ ผมว่าไม่น่าถึงอะดูทรงแล้วผมว่าเราต้องเปลี่ยนปืนละ เราต้องเล่นแบบว่าไอ้ปืนพวกนี้แทน เมื่อกี้มันน่าจะยิงมาจากด้านบนนะครับก็ตามที่เห็นเลยมันโดดลงมา มันน่าจะมีตัวเดียวหรือไม่ก็หลายตัว ซึ่งอันนี้เราก็ ชิบหายละ เหมือนจะมีเสียงมาวะ เอาละ เอาละเริ่มละมันเริ่มละ ท่านผู้ชม ได้โปรด ให้กำลังใจผมด้วย ผมกำลังจะโดนเกลียน ผมกำลังจะโดนทีมนั้นมันเล่น ผมจะขึ้นข้างบน ผมจะรอโอกาสที่เหมาะสม เฮ้ย สะดุ้งเลยเมื่อกี้เห็นไหม เมาส์สั่นเลยถึงกับเมาส์สั่นเลย วิ่งมาทางนี้ก่อน รอรอมันต้องอยู่แน่ มีเสียง ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ปะมันมันมันสูงได้แค่นี้ จะส่องดูอะ มันน่าจะเห็นรถเราแต่ว่ามันไม่เห็นเรา เออใจเย็นไว้ใจร่มๆไว้ ทิ้งของไปที่ไม่จำเป็น ใจเย็นๆใจเย็นๆเรามีคนเดียว ทีมนู้นเขามีกันหลากหลายคนนะฮะ สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้น ใจเย็นต้องมาก่อนเสมอ ไปเก็บไปเก็บไป เฮ้ยเฮ้ย รถรถรถให้มันผ่านไป คือเราเล่นแบบนี้ครับ นี่อะไรอะ กระเป๋าโอเค เฮ้ยได้ว่ะกระเป๋าผมได้กระเป๋ากันวง อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จพี่สิน้อง ไปครับวิ่งยาวเลยทีนี้ผมต้องหารถให้เจอก่อน ไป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  คือผมบอกเลยนะตอนนี้ผมไม่หวังอะไรมากนะท่านผู้ชมผมหวังแค่ อย่างน้อยขึ้น top สิบได้อะโอเคแล้วเออคือเรามีตัวคนเดียวไง เออแต่แต่กระเป๋ามันดังติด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 แล้วอะ ไอ้รถบรรทุกนี่มึงน่าจะขับได้นะทำไมมึงขับไม่ได้วะขับไม่ได้อย่างงี้มันโคตรเสียเส้นเลยอะไอ้ข้างหน้านี่เหมือนจะมีรถนะ แต่กระเป๋าวงเราหมดแล้วกระเป๋ากันวงหมดแล้วต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งให้ถึง มาละมาละมาละ มันยิงกันแล้วครับตอนนี้ มันเริ่มยิงกันอีกแล้วเฮ้ยเราโอ้โหวงแม่งแรงสัตว์โอ้โอ้ my god ปันพันพันปันปั๊มปันปั๊มเนี่ยกูลิ้นพันแล้วตอนเนี้ย พัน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  เข้าไปเข้าไปเข้าไปโอเค ได้อยู่ เหลืออีกยี่สิบสองวิวงจะบีบนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเตรียมวิ่งนะฮะ ก่อนอื่นเลย ในนี้มีของอะไร ยาจัดไป เอ่อ กระสุนเอามาทำไมก็ไม่รู้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ก็เอามาก่อนแล้วกัน ชิบหายเหลือหกวิ กูไม่มีเวลาแล้วดิ เวลาหมดแล้วไปเถอะ ไปเถอะวงบีบแล้ว บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยมีอะไรเก็บไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่ารถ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 อย่าเพิ่งติดรถอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดลมเข้าใจปะไปไปไปถอยหลัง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 ไปไปถึงไปถึงไปถึงนี่วงแม่งบีบไล่หลังไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าไล่หน้าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าไล่หน้าไม่ใช่ไล่หลังโอเค โอเครอดรอดอยู่รอดอยู่ ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ เหลือสิบสามคนแล้ว เหลือสิบสามคนแล้ว ต้องได้ต้องได้ผมรับประกันว่าต้องได้ โอ๊ย มาเมย เวน ไอเวน ไอเวน ชิบหายชิบหายแล้ว โอ้ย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 ไหลตันไหลตามรถไหลตามรถ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยนี่กูเล่นอะไร แต่ก็ได้อยู่สเต็ปแบบได้อยู่นะฮะ ได้ที่หกไปว่ะ แม่งเสือกชนต้นไม้ไอ้เวนเอ้ยบ้าจริง มาท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่ ตาที่แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่อีกสักครั้งนะฮะโอ้แต่คนลงเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องลงตามเพื่อนครับ เราต้อง ติดใกล้ชิดกันไว้เลยอะห้ามแยกออกจากกันเลยแม้แต่นิดนะฮะถ้าเราแยกออกจากกันแม้แต่นิดเนี่ยคือมัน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 เล่นยากนะฮะ มามามาตรงนี้เหมือนจะมีระเบิดโอเคเก็บมาก่อน อีโต้มาอีโต้ ระเบิดควัน ทำไมมันไม่ค่อยมีปืนเลยวะเวลาผมลงมาเนี่ยคือเราจะดวงซวยถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เข้าใจเลยโอ้ย ชิบหายกูอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่เอาดิเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ได้โปรดช่วยกูด้วย ทำไมกูต้องเป็นคนซวยไม่เข้าใจ บ้าเอ้ยตาที่แล้วแม่งก็แม่งก็ทิ้งกูไปส่วนตานี้ยังจะให้กูต้องตายคนเดียวอีกเหรอ ไม่เอา ไม่เอา เพื่อน เออมาถึงแล้ว โอเค โอ้ โอ้ย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เพื่อนของเราเบอร์สามเขาน็อกไปแล้ว แล้วไม่ทันว่ะจะไปช่วย แต่ว่ามันจะไม่ทัน สถานการณ์มันบีบคั้นให้เราต้อง ให้เราต้องให้เราให้โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย คือแบบคือแบบทำไมทำไมทำไมมันมันเป็นอย่างนี้ทำไม ทำไม ไม่ มันจะยิงผมแต่ผมคาน step เดิม <laughs> คานหนี <laughs> step เดิมเว้ยเอาดิมึงคิดมึงทำเลยกูได้เหรอมึงทำเลยกูไม่ได้หรอก เฮ้ยเพื่อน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 ระวังระวังระวังมันระวังมันเล่น ทำไมมัน ทำไมมัน ท่านผู้ชมอ๋อโหโถกูก็โง่ตั้งนานอีกควายกูมียาแล้วก็มีระเบิดควันอีกต่างหากเฮ้ย พันยาไปดิโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลก ไม่ตลก ไม่ตลกอย่างนี้ไม่ตลก อย่างนี้ไม่ตลก อย่างนี้ไม่ตลก อุ้ยอุ้ยเชียเอ้ยโอ้ เหมือนมาให้มันยิงเล่นน่ะ โถ่เอ้ย เอาเพื่อนบังกระสุนผมเอา โอเคก็ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปในเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรหรือเกมอะไรก็ตามสำหรับ พับจี ในวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แม่งกูไม่เล่นแล้ว